คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายยังได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ณ วัดมณีขวัญชัย ตำบลคำพราน อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี โดยได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ที่ได้เดินทางมาสั่งสมบุญในพื้นที่ทอดกฐินในครั้งนี้กันอย่างเนืองแน่น โดยได้รับความเมตตาจากพระครูรัตนธรรมภูสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดมณีขวัญชัยเป็นประธานสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้แก่กัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรดารุณี โรจนสินวิไล ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตร ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนคณะผู้มีบุญก็ได้น้อมนำผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งบริวารกฐิน ยังความปลาบปลื้มปิติในบุญให้แก่ทุกท่าน ในการมาร่วมกันสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ในพิธีทอดกฐินสามัคคี 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว ซึ่งทุกท่านที่มาในวันนี้ คือบุคคลประวัติศาสตร์ของชีวิต ที่ได้มาร่วมกันสนับสนุนสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ